สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหลักสูตรนะครับการวางแผนขั้นตอนเทคนิคและการบริหารโครงการก่อสร้างนะครับ ก็หลักสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้บริหารโครงการ ทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมงาน วิศวกร หรือระดับผู้จัดการ โครงการวิศวกรโครงการนะครับ หลักสูตรนี้จะแบ่งเนื้อหา ออกเป็นส่วนๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็จะพูดถึงภาพรวมของโครงการก่อสร้างนะครับ เราต้องมามอง ภาพรวมก่อนว่าในโครงการก่อสร้างเนี่ยมันมีวงจรครับ มันมี life cycle ของมัน นะครับ โครงการก่อสร้างก็จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่การกำหนดโครงการ นะครับ โครงการนี้เป้าหมายคืออะไร scope of work คืออะไร นะครับ รูปแบบเป็นอย่างไร budget เป็นอย่างไร กรอบระยะเวลาเป็นอย่างไร ผู้เกี่ยวข้องเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ เฟสแรก เฟสที่สองก็คือเรื่องของการวางแผนโครงการนะครับ นะครับ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของเฟสของการปฏิบัตินะครับ โครงการก็คือการดำเนินการก่อสร้างนะครับ จนกระทั่งโครงการเราเสร็จ เฟสสุดท้ายคือการปิดโครงการส่งมอบโครงการนะครับฉะนั้นในการที่จะวางแผนเราต้องเข้าใจภาพรวมตรงนี้ก่อน นะครับ และแต่ละส่วน ก็มีสิ่งที่ต้องทำ ที่เราเรียกว่า work breakdown structure ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนแรกส่วนกำหนดโครงการจะมีขั้นตอนค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในเนื้อหา ก็จะมีการพูดถึงว่าโอเค ส่วนแรกเนี่ยในฐานะนักบริหารโครงการจะต้องรู้อะไรบ้าง เข้าใจอะไรบ้าง และเขา involve นะมีส่วนเกี่ยวข้องกับในเฟสแรกแค่ไหน ส่วนที่สอง การวางแผน การวางแผนคือการวางแผนทรัพยากร ห้า เอ็ม Man Machine Material Money Method ฉะนั้นในการวางแผนที่ดีเขาต้องเข้าใจในงานที่เขารับผิดชอบนะครับ งานโครงสร้างต้อง work breakdown structure แตกรายละเอียดงานโครงสร้างออกมา กิจกรรมต่างๆที่ต้องทำมีอะไรบ้าง แต่ละกิจกรรมใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ แต่ละกิจกรรมใช้เวลาแค่ไหน นะครับ นะ material ใช้วัสดุแค่ไหน money cash flow ควรจะเป็นอย่างไร method of construction นะครับ ขั้นตอนการก่อสร้างเราจะให้วิธีการก่อสร้างอย่างไร นะครับ มาตรการต่างๆที่เราจะควบคุมเป็นอย่างไร กำหนดเป็น master schedule ออกมานะครับ แผนการทำงาน แผนการใช้ทรัพยากร แผนการติดตามนะครับ แผนการใช้เครื่องจักรนะครับ แผน organization chart นะครับ นี่คือช่วงของการวางแผน ช่วงที่สามนะครับ คือการปฏิบัติโครงการนะครับ ปฏิบัติโครงการก็คือการลงมือทำงานตามแผน ซึ่งส่วนนี้นะครับ แน่นอนคือการทำงานก่อสร้างให้ได้ตามมาตรฐานนะครับ การควบคุมคุณภาพ ฉะนั้น นะครับ ส่วนเนื้อหาส่วนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างต่างๆ งานโครงสร้างมีจุดสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ เป็นหลักการนะครับ งานสถาปัตย์แต่ละส่วนเนี่ยเราควรให้ความสำคัญที่อะไรบ้างนะครับ เพื่อให้งานออกมาได้ตามมาตรฐานได้ตามคุณภาพนะครับ Overview ภาพรวมของโครงการเราควรให้ความที่อะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของแบบก่อสร้างนะครับมีจุดมุ่งเน้นอะไรบ้าง นี่คือเนื้อหาส่วนที่สามที่เราจะพูดถึงในหลักสูตรนี้กัน แล้วก็ส่วนที่สี่คือเรื่องของการปิดโครงการครับว่าในส่วนของการปิดโครงการสิ่งที่เรามุ่งเน้นคืออะไร การวางแผนเราต้องวางแผนอย่างไร ทรัพยากรที่ใช้ต้องเป็นอะไร สิ่งที่เราต้องทำกิจกรรมที่ต้องทำมีอะไรบ้าง เพื่อให้ทั้งหมดมันอยู่ใน Master Plan ของงานก่อสร้างนะเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้นะครับผู้เรียนจะได้ ทั้งการมองภาพรวม ทั้งการแตกรายละเอียด การโฟกัสแต่ละส่วนแต่ละส่วนอย่างมีลำดับขั้นตอน แล้วก็รวมถึงเครื่องมือต่างๆ ในการจัดการในการวางแผนในการควบคุมงานที่เตรียมมาถ่ายทอดสำหรับ หนึ่ง วัน หก ชั่วโมงกันนะครับ ก็ขอฝากนะครับเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ